ผมชอบอยู่กับธรรมชาติ มันช่วยทำให้จิตใจของผมสงบ
ฉันชอบไปในที่ต่างๆ และแชร์ประสบการณ์ที่ฉันได้พบเจอ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
กับไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวเรา
กับไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวเรา แม้การเดินทางจะเหนื่อยแค่ไหน
ฉันต้องผ่านมันไปให้ได้
เพื่อจุดมุ่งหมาย
เพื่อจุดมุ่งหมาย
บางครั้งทำในสิ่งที่เรารัก มันทำให้เราลืมเรื่องวุ่นวายต่างๆในชีวิตไปเลย
ความวุ่นวายของฉันมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
แกะยังไงวะเนี่ย
อะไรของเขาวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา เดี๋ยวผมช่วย
ฮะ จริงเหรอพี่
แต่ในทุกปัญหาก็มักจะเจอทางออกและมิตรภาพดีๆเสมอ
การกางเต็นท์ก็ไม่ยากอย่างที่ฉันคิดแฮะ ถึงเวลาของฉันละ
นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผมเลย
พี่มีน้ำร้อนไหม
มี มา แต่พี่ว่ามากินด้วยกันเลยดีกว่า
จะดีเหรอพี่
ใจดีจังแฮะ บางครั้งการทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำมักจะสร้างสีสันและประสบการณ์ที่ดีเสมอ ฉันคิดแบบนั้นนะ